ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สองร้อยสิบเก้า ตบครั้งที่สาม มีควันลอยขโมงมากมายอยู่ด้านหน้าของวังหลิน ทหารกองทัพรุ่ยหลินกลุ่มใหญ่ก็อยู่เต็มด้านหน้าประตู ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีชายสิบคนที่เป็นผู้แทนจากตระกูลหวิน ข้าจะบอกพวกเจ้าให้ไม่ต้องเสียเวลา <laughs> ความแข็งแกร่งของพวกเจ้ามันไร้ประโยชน์ส่งหยกวิญญาณมาให้พวกข้าซะ พวกเจ้าจะได้ไม่ต้องขมขื่น ลูกศิษย์ตระกูลชิงอินคนหนึ่งหมุนข้อมือของเขาที่มีสีดำปกคลุมแล้วชกไปที่ทหารของกองทัพรุ่ยหลินคนหนึ่งที่อยู่หน้าประตูวังหลินอย่างดูถูก พร้อมกับที่ด้านหลังของเขายังมีลูกศิษย์ของตระกูลชิงอินอีกสามคนที่แต่งเครื่องแบบของตระกูลอินและอีกหกคนที่แต่งกายด้วยชุดที่แตกต่างกันออกไป เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาเป็นพันธมิตรกันกับตระกูลชิงอินที่เดินทางมายังแคว้นฉีพร้อมกัน ผู้คนมากมายต่างก็เกรงกลัวตระกูลชิงอินเมื่อวานนี้คนของตระกูลอินก็โจมตีวังหลินอย่างกระทันหันและในเวลานี้กองทัพรุ่ยหลินเองก็ไม่อยากจะทำร้ายแขกต่างบ้านต่างเมืองที่บุกรุกมายังวังหลินในตอนนี้ด้วยทหารจากกองทัพรุ่ยหลินนับร้อยนายได้อยู่ตรงหน้าประตูของวังหลินโดยกองทัพรุ่ยหลินนั้นได้เปรียบเรื่องจำนวนที่มากกว่า แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกคนจากตระกูลชิงอินกดดันอยู่ดี ไม่ถึงวันด้วยซ้ำกองทัพรุ่ยหลินนับร้อยก็ได้รับบาดเจ็บในขณะที่เหล่ากลุ่มคนของตระกูลอินทั้งสิบคนกลับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย ในตอนนั้น จินเสียนได้เผชิญหน้ากับความสับสนวุ่นวายที่อยู่ตรงหน้าโดยคนที่เป็นลูกศิษย์ของตระกูลอินนั้นมีเพียงแค่สี่คนส่วนอีกหกคนเป็นคนที่มาจากแคว้นอื่น ทั้งสี่คนจากตระกูลอินที่เข้ามาต่อสู้นั้นพวกเขามีอายุประมาณสามสิบปีซึ่งพวกเขามีพลังวิญญาณในระดับสีเขียวกันทุกคน ตระกูลชิงอินนั้นได้ให้ความสำคัญกับหยกวิญญาณชิ้นนี้มากจึงส่งคนที่มีพละกำลังแข็งแกร่งมายังแคว้นฉีแห่งนี้ ท่านพ่อให้ข้าออกไปเถอะ จินชิงที่แกล้งทำตัวเป็นคนพิการไม่สามารถระงับความโกรธนี้ไว้ได้อีกต่อไป วันทั้งวันเขาถูกบังคับให้ดูทหารทั้งหลายที่เป็นเหมือนพี่น้องของเขาถูกตระกูลชิงอินกดขี่และทำร้ายจนบาดเจ็บ พวกเขาแต่ละคนทั้งตัวบิดตัวงอต่างก็ได้รับความเจ็บปวดและจะให้เขามานั่งทนดูแบบนี้ต่อไปได้อย่างไรกัน เจ้าไม่รู้หรืออย่างไรกันตระกูลชิงอินนั้นแข็งแกร่งมากจนเกินไป พร้อมกับที่จินเซียนได้มองไปที่คนที่อยู่ด้านหลังของตระกูลชิงอินทั้งหกคนนั้นมีอายุมากกว่าห้าสิบปีโดยมีไม่กี่คนที่มีอายุมากกว่าจินเซียนพวกเขาทั้งหกคนนั้นไม่ได้ก้าวเข้ามาแต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาแก่ชรานั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเห็นว่าลูกศิษย์ของตระกูลชิงอินจัดการเรื่องพวกนี้ได้และผู้เชี่ยวชาญเช่นพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องยื่นมือเข้ามาช่วยซึ่งจินเซียนมั่นใจว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหลังทั้งหกคนนั้นตัวของเขาไม่อาจจะจัดการคนพวกนั้นได้แม้แต่คนเดียว จินเสียนนั้นมีพลังวิญญาณอยู่ในขั้นสีเขียว หากว่าร่วมมือกันกับนกฮูกสีขาวกัดกร่อนกระดูกแล้วแล้วก็ เขาสามารถจัดการกับลูกศิษย์ตระกูลชิงอินได้ แต่แต่อีกหกคนนั้น จินชิงลูกชายของเขาคงจัดการพวกมันไม่ได้แน่ ทั้งจินเสียนและจินชิง จิตใจรวดร้าวเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นคนจากกองทัพรุ่ยหลินของพวกเขา ต้องต่อสู้เอาเป็นเอาตายอย่างไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองทว่าพวกเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตเลยสักคน และถ้าหากว่าตัวของเขาและจินชิงเข้าไปต่อสู้ด้วย อีกหกคนนั้นจะต้องไม่อยู่เฉยๆอย่างแน่นอน จากการคำนวณของพวกเขา คนที่อ่อนแอที่สุดของคนเหล่านั้นจะต้องอยู่ในระดับสีเงิน ซึ่งหากว่าสองพ่อลูกจินเซียนกับจินชิงเคลื่อนไหวแล้วก็ วังหลินของพวกเขาจะต้องนองเลือดแน่ๆ เฮ้ย อะไรกัน พวกเจ้ายังไม่ยอมแพ้อยู่อีกหรือ ชายคนที่สวมถุงมือสีดำได้เชิดหัวขึ้น โดยถุงสีดำนั้นมันเป็นวงแหวนของภูตประจำตัวของเขา เพียงแค่หมัดเดียวมันก็เจาะสิงโตให้ล้มได้ และนับประสาอะไรกับทหารธรรมดา จะสามารถยืนได้เมื่อรับหมัดนี้ของเขาไป วังหลินเล็กๆอย่างพวกเจ้า อย่าพยายามต่อต้านตระกูลอินเลย หากพวกเจ้ายังต่อต้านอยู่ พวกเราจะไม่สุภาพกับพวกเจ้าแล้วนะ หลังจากที่สู้กันมานาน เหล่าลูกศิษย์ของตระกูลชิงอินก็เริ่มใจร้อนยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สองร้อยยี่สิบ ตบครั้งที่สาม ตอนที่สองพวกเจ้าอย่าทำให้เรื่องมันยากไปกว่านี้เลยดีกว่า แค่นี้พวกข้าก็เสียเวลามากแล้ว ก็อีกแค่จับคนไร้ค่านั้นไว้คนหนึ่งก่อน ข้าไม่เชื่อหรอกว่าวังหลินจะไม่ยอมส่งหยกวิญญาณให้กับพวกเรา อยู่ๆ ลูกศิษย์ของตระกูลชิงอินก็เปิดเผยแผนการของพวกเขาออกมา โดยที่ไม่สนใจว่าทหารของกองทัพรุ่ยหลินที่อยู่ข้างหน้า และพ่อลูกตระกูลจินจะโกรธแค้นพวกเขาหรือไม่ ในขณะที่คนไร้ค่าที่พวกเขาพูดถึงนั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากจินชิงที่นั่งอยู่บนรถเข็น เมื่อจินชิงได้ยินดังนั้น เขาก็โกรธอย่างถึงที่สุด ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาอยากจะฆ่าเจ้าสองคนนี้ให้ตายอย่างโหดเหี้ยม และให้มันใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความทรมานยิ่งกว่าที่เขาเป็นยิ่งนัก ในตอนนั้น จู่ๆ คนจากตระกูลอินก็มาที่ประตู และบุกเข้ามาโจมตีโดยไม่ได้บอกอะไรเลยล่วงหน้า มันไม่ได้มีการเจรจาหรือต่อรองใดๆ ทหารมากมายนอนกองอยู่บนพื้นหน้าประตู พวกเขาต่างก็ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีอย่างไร้ความเมตตาของคนตระกูลอิน ตอนนี้ชีวิตของพวกเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยได้ยินว่าตระกูลชิงอินนั้นทั้งโหดร้ายและก็โหดเหี้ยม ในเวลานี้เมื่อพวกเขาได้พบกัน เรื่องที่พวกเขาได้ยินมาก่อนนั้นล้วนเป็นความจริงยิ่งนัก อย่าให้พวกมันเข้ามาใกล้กว่านี้ได้ ทหารของกองทัพรุ่ยหลินที่เหลือจากการบุกโจมตีต่างพากันจับอาวุธไว้ด้วยความโกรธพวกเขายืนอยู่ตรงหน้าของจินเสียนและจินชิงเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับทั้งสองคน พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าลูกศิษย์ของตระกูลหวินแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเรื่องความภักดีของพวกเขาที่มีต่อตระกูลจินเลยแม้แต่น้อย หากพวกเจ้าจะเข้าไปหาในท่านพวกเจ้าต้องฆ่าข้าให้ตายไปก่อน หลงฉีก้าวเข้าไปข้างหน้าท่ามกลางสายฝนที่เยือกเย็นเขาถือดาบของเขาตั้งฉากอยู่ข้างหน้า ลูกศิษย์ของตระกูลหวินต่างก็พากันหัวเราะกับสิ่งที่หลงฉีพูดเสียงหัวเราะของพวกเขานั้นทั้งดูถูกและเหยียดหยามฝ่ายตรงข้ามที่กำลังยืนเผชิญหน้ากันกับพวกเขา เจ้า เจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้าจะหยุดพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ หากเจ้าอยากจะตายข้าก็จะทำให้เจ้าสมหวัง และมั่นใจได้เลยว่าพวกเจ้าจะต้องสนุกกับการตายที่พวกข้ามอบให้เป็นแน่ ข้าจะทำให้ร่างกายของพวกเจ้ากลายเป็นคนพิการที่ไร้ค่าแล้วลากพวกเจ้าอยู่กับดินสุดแทบเท้าข้าร้องขอชีวิตกับข้า เสียงเยาะเย้ยดูถูกอย่างรุนแรงราวกับคมมีดนี้ก็ทำให้ทหารของกองทัพรุ่ยหลินหันดาบไปที่ชายคนนั้น คนคนหนึ่งที่พวกเขาสัญญาว่าจะจงรักภักดีและซื่อสัตย์ตลอดไปพวกเขาจึงไม่อาจทนฟังคำลบหลู่เกียรตินี้ได้ หลงฉีก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยดาบที่อยู่ในมือดาบที่ส่องแสงเหมือนสายฟ้าฟาดเมื่อคนคนหนึ่งพูดจาลบหลู่จินชิงหลงฉีก็ไม่อาจจะอยู่เฉยได้ในตอนนั้นศิษย์ของตระกูลหวินก็ไม่ได้ถอยห่างออกไปเขาเผชิญหน้ากับหลงฉีอย่างเต็มที่ เขาถือผู้ที่เป็นอาวุธไว้ในมือในตอนที่ดาบของหลงฉีเข้าใกล้เขาตัวเขาก็หลบไปด้านข้างอย่างคล่องแคล่วและพยายามจะพุ่งเข้าไปที่ร่างกายของหลงฉี ในเวลานี้หลงฉีได้ต่อสู้กันกับชายคนนั้นอย่างเต็มกำลัง ศิษย์คนอื่นๆในตระกูลอื่นก็ยืนมองดูโดยที่พวกเขามั่นใจว่าการต่อสู้นี้จะต้องจบลงเหมือนกับก่อนหน้านี้พร้อมกับความอับอายของกองทัพรุ่ยหลินอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปสักพักรอยยิ้มเหล่านั้นก็จางหายไปจากใบหน้าของลูกศิษย์ตระกูลหวินทุกคน หลงฉีถูกโจมตีด้วยมีดสั้นทั้งสองเล่มของศิษย์ตระกูลหวินที่สู้กับเขาใบมีดปักเข้าไปที่ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาของเขาจนมิดด้ามแต่เขาก็ไม่ได้สนใจความเจ็บปวดที่ไหล่ของตนเองเลยเขาตะโกนคำรามออกมาเสียงดังลั่นเพื่อที่จะแทงดาบไปที่หัวใจของอีกฝ่ายหนึ่ง บ้าเอ้ย ลูกศิษย์ของตระกูลอิ๋นที่สู้อยู่ถึงกับสะบัดออกมาเขาไม่เคยเจอใครที่สู้อย่างไม่เห็นแก่ชีวิตของตัวเองเหมือนกับหลงฉีมาก่อน เขาเบี่ยงอาวุธมากันตัวเองแล้วก็เบี่ยงตัวหลบทำให้ดาบของหลงฉีแทงที่แขนซ้ายของเขาแทนที่จะเป็นหัวใจได้อย่างฉิวเฉียด ก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ของตระกูลอินได้ต่อสู้มาแล้วนับสิบคนแต่พวกเขาก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนใดๆบนเสื้อผ้าหรือแม้แต่ร่างกายของเขาแต่อย่างใดเลยเขาจ้องมองมาที่หลงฉีที่ทำให้เขาเลือดไหลพร้อมกับที่ใบมีดคู่ก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมมันกลับมาอยู่ในมือของเขาอีกครั้งหลังจากที่ใช้ไปปักไหล่ของหลงฉี หลงฉีเองก็ยืนนิ่งไม่สนใจบาดแผลของตนเอง ที่ตอนนี้เลือดก็ไหลออกมาไม่หยุดหย่อน สายตาที่น่ากลัวของเขา ก็มองไปที่ใบหน้าของคนที่ปาอาวุธสองชิ้นมาใส่เขา ใช่แล้ว ในตาของเขานั้นมีเพียงคนคนนี้เท่านั้น